เลี้ยงน้องเด้อพี่น้องเด้อ
ถือเลขเนี่ย
ถึงเลข <laughs> ถึงเลขแล้ว
ถือไม่ยากนะมึง
เอาคนในครอบครัวเดียวกันไฟออกก็ได้ดอกบ่ได้ว่า
ถือเลขเยอะครับด้วยพี่น้อง
น้ำมนต์ไปพุ่นบ่มีเงินกับน้องซื้อทุกกิน บ่มีเงินซื้อทุกกินกับขาไก่แล้วในเงี้ยนดิโอน <laughs> มาอย่างนี่สองแม่ลูก
มาเที่ยวหาดกันค่ะ คุณ มาเที่ยวหาดแห่กันที่ธาตุพนมอำเภอบ้านกำ
เออหรือตำบลแม่แล้วนี่
<laughs> ตำบลตำยังก็บูจักตำบลก็แต่ อำเภอธาตุพนม
ไปพี่น้องป้าได้นั่งเรือข้ามไปได้อนี่พี่น้อง พวกน่ะร้านอาหารอยู่ทางพวกนี้บ่พวกน่ะ พวกร้านอาหารน่ะ ไป
ลงนะ
คักแต่ว่าเอาพี่น้องขึ้นเรือกันขึ้นไททานิกกันเฮาบัดนี้ เออ <laughs> ไอ้เราคักอีเดีย ไปพี่น้องคนละมุมมอง
พูดละ
<laughs> ไปบัดนี้
ขี่เรือกันค่ะทุกคน
ไปพี่น้อง
เราต้องขี่ไข่ข้ามดักข้าม
<laughs> มันยาก มันยากพี่น้อง น้องไป
ถึงแม่
ถึงแล้ว <laughs> เออคักพี่น้อง
แล้วระวังคนถือหลุดนักเด้อ
พี่น้องคนน่ะ เอ๊ะคักแต่ว่า วันนี้เขาก็ย่างขึ้นนี่เด้วันนี้พี่น้อง ตัว คนย่างไปพุ่นละบัดที่นี่ ไปพี่น้องเขาบัดที่นี่ เอาผู้โดยสารเดินมา ผู้โดยสาร เดี๋ยว ไปพี่น้อง
เอาแม่จับเด้ตกเลยนะมันจะไหลเที่ยวขนาดนั้นนะ
ไปพี่น้องเอา ลืมอุปกรณ์อะไรหรือเปล่า ลืมยังบ่
ไม่ลืมไม่ลืม
ไปพี่น้อง เป็นอันนี้ไม่ย่างดี
โอ้
พี่น้อง
เรื่องบริจาค
เป็นไม้แบบนี้เลย คัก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  ตอนนี้เราอยู่กลางแม่น้ำโขงแล้วนะครับ
ขอเข้าห้องน้ำก่อนเด้อ
<laughs> โอเค ทางไหนเฮา อันนี้เป็นร้านเนาะ คักอีหลี เราไปทางไหน เดี๋ยวเนาะเดี๋ยวละเอายางพาน้ำเลยป่ะวันนี้
ใช่
เอาจระเข้ไม่มีหรอกลูกไป <laughs> จระเข้มาท่าน
เอาไปนั่งซุ่มได้วะ
มีเสียผา งามๆให้เบิ่งอยากใส่สงกรานต์บ่
ไปส้มนะ
เซา50 บาทพี่น้อง คนร้านอาหารยาวเหยียด
เอานี่เหรอคะ
ไป บ่หนาวบ่ลูกสิเล่นเลยบ่ ถ้าจะไปนั่งหมองไหนล่ะไปย่างบัดที่นี่ให้ผู้สาวพาไปพี่น้อง
นั่งตรงไหน คนละซุ่มคนละซุ่มสี่
ไกลๆเพลงเนี่ย <laughs> ไปไปเปียกก็สร้างมันเถอะเปียกเครื่องขา
หัวข้าวโพด
ยายเรามาขายผลไม้ <laughs> น้ำแข็งมาพี่น้อง
ต้องผูกให้นี่กินเบียร์สักขวดหนึ่ง
<laughs> ผู้สาวมาขายอย่างนั้นมัน อันได้ถั่วต้มมาได้พี่น้องด่างบ่นะถุงจักบาทนะนั่ง
ถุงละ20ค่ะ
ถุงละ20 บาท ถั่วต้มมาเที่ยวทั้งเที่ยวเขาได้แค่นี้บ่
เออได้แค่นี้นะ
นี่เพลงมวนมาแล้วพี่น้อง กำลังฮิตนะนะ
ต่อนะครับ
ได้มาขายคลิปก่อน
เสร็จแล้วจ้า
พร้อมยังนะ
จ้า
เอา <laughs> เอาพี่น้องฮอดแล้วบาทที่นี่ เอาไปตรงไหน
ส้มตำ
โอ้ส่งตามไปทางเพื่อนเลยเอาว่างเลยเนาะเดี๋ยวเพิ่นยังเรียกเองเด้อ
เอาวางวางมาละ
นี่คือเมนูหยังนี่ครับ
ข้าวผัด
ตำตีนจ้า
เอา
โมเมนตำตีนยำ
ว่างเอาเลย
ฮะ
ยำ
ยำตีน
เดี๋ยวจังเรียกเอาไหม
อึบ คอยหมักทั้งน้ำแข็งแห้งลิ้นเจ้า
โอเคพี่น้องครับ
ป้าโต
<laughs> ทั้งใหญ่ เออ โอเคพี่น้องเข้ามาเนี่ยนั่นแหละ
ทั้งน้ำแข็งนี่
เพลงกับพ่อเพลงพี่น้อง
เก็บตังค์เลยบ่เอาต้องคือ้ไว
โอ แบบนั้นเลยเนี่ยพี่น้อง
ก็720
ค่ะค่อยออก20เด้อ
<laughs> เออพี่น้อง เอาโอเคพี่น้องจ่ายเงินก่อนดูละน้องละ
ทั้งค่าชุดผ้านี่นั่นเป็นบ่
ค่ะ
รวมกันเบิดละบ่
เครื่องเขาพี่น้องเอ้ยขอได้พากเสียงเอาเด้อพี่น้องขอโทษพี่น้องบ่ได้ฟังเสียงแท้เด้อมาที่นี่กินเลย
ส้มซ้อนเนาะคนก็
เอา
เห็นมาจ่าย
ก็ได้เนี่ยพี่น้อง
เห็นมาจ่าย20 บาทก็ให้ซ่อมพี่น้องเอ้ย
ข้าวผัด โอ้ยให้หิบกินมื้อนี้แม่โคมนเลี้ยงน้องเด้อพี่น้องเด้อ
ถือเยอะแยะ
ถึกเลข <laughs> ถึกเลขแล้ว
ถือบนล่างเนาะ
เอาคนในครอบครัวเดียวกันไฟออกก็ได้ดอกบ่ได้ว่า
ถือเยอะแยะ 300เนี่ย
น้ำมนต์ไปพุ่นบ่มีเงินกับน้องซื้อทุกกิน บ่มีเงินซื้อทุกกินกับคาไก่แล้วในเงี้ยนดิโอน <laughs> เออ เพลงแบบนี้มันบ่ค่อยติดเลยล่ะคันสิออกเออ มันบ่แม่นเพลงอันแต่อันเพลงเมื่อกี้เนี่ยของบ้าวปุ้ยเนี่ยของแท้ <laughs> เบิ่งแน่ลูกข่อยได้พี่น้องเพิ่นก็ได้อิหยังก่อน โอ้ยแมวพี่น้องเอ้ยแต่ว่าซื้อมาแล้วบ่เอานี่เด่นนี่เราโอ้คนละคน เรียกว่าพญาไข่กิริต
พอแล้วเรากินเต็มแล้วเช้า
นี่พี่น้องรู้ไหมนี่ก็เกือบ800นะครับ700กว่าบาท ซื้อแล้วอีอันแม่ซื้อแล้วมากินข้าวน้ำกันบัดทีนี่ เออ เอาพี่น้องมากินข้าวน้ำกันมาเลย คนมักไก่
เอาเลยพี่น้องมานา แซ่บหลายผม แซ่บหลาย
นั่งไก่พอดีทำเนี่ย
ฮะ
นั่งไก่บ่
ห่างโพด ชิดกันหน่อยชิดกันหน่อย
แต่ว่าป้าเพ็ญมักอันนี้เพิ่นเฮ็ดแซ่บอยู่ เมื่อน่ะ
อ้าวเอ้ยพามาม่วนกับม่วน
อ้าวมาเที่ยวนะจ๊ะไม่ได้มาโศกมาเศร้า
หรือว่าตั้งเบียร์มานะ
<laughs>
ม่วนนะ
เดี๋ยวมากินอยู่เฮือนต่อไปแบะซื้อนะ ซื้อแซลมอนไปตำป่ะ
เดี๋ยวเจอกันไป
เออ
เบียร์นะบ่
มาพี่น้องมาม่วนนำกันเด้อเอ้ย
มันกินไก่อันนี้นะ
อ๋อมันถือใครล่ะบ่ลูก
มีแต่
ใครล่ะที่
พี่น้อง
มันยังจะค้าลูก
คนนี้เขากินสิงนะเด็ก
อะไรล่ะ
เขากินสิง ลีโอเขาก็เคยกินมา
มานั่งแบบคอยมักบรรยากาศเวลาเขาขี่เรือข้ามมานะพี่น้องเอ้ยบรรยากาศมันแบบ
ตรงนี้มันบ่แม่นว่ายุตินเดี๋ยวนี้มันอยู่ในกลางแม่น้ำโขงเนี่ย
ใช่แล้วใช่แล้ว
คือในตอนต้นก็ได้เบิ่ง มันเป็นอันต้องขี่เรือข้ามมาเพราะว่าคล้ายๆมันเป็นโขดดอนเขาเอิ้นบ้านเขาเอิ้นหยังวะโพนนะโอนเนาะเป็นโพนกลางน้ำโขง
เขาเรียกหาดเพราะ
ก็
ข้าวผัดอร่อย ยำก็แซ่บอยู่ ส้มตำเปรี้ยวไปนิด
อันนี้ก็เค็มไปหน่อย
<laughs>
สรุปแล้วตีเบิดเนาะ
แล้วคนละคืนนอนตะลูกคนกับแม่
แม่นแหละคืนทอดนี่แม่
ไปเด้อพี่น้องไป
เออมันอาจจะมาเล่น บ่ได้ไกลดอก อยู่บ้านน้ำกำเนี่ย
น้ำนี่อ่อนว่า โอ้ยบ่พาแม่ไปเลยแม่อยากไปได้บ้านน้อง
เอาเราจากมา
แม่อยู่คือบ่พาแม่ไป ไปถามมันอยู่ว่าพา แต่แม่กับน้องลุงไม่เด้อสาว มันคือเมื่อยแท้แล้วอ่ะ
กระมวลอยู่พี่น้องครับ
กูเมื่อย
น้องมาอยู่นี่ก็ดีกันก็ได้น้องเป็นหมู่พี่น้อง
มาบอก
พอได้พากันไปหาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งย่ำเพิ่นว่างงานเพิ่น
เอามาไหม
กูเมื่อก่อนกูเมื่อก่อนเพราะอีแม่เรามาหน้าบอกแม่เด้อ
พอได้ไปหน้ามาหลัง
เราแต่แม่มา
เออ แต่ว่าเพื่อนแม่เฒ่าข่อยเด้อ ชวนเรามาแนวนี้เราบ่เคยขัด ว่าใจเราเกินร้อย <laughs> ใจเกินอายุ
เราคนสปอร์ตอีก
เฒ่าเลย เราก็อยากไปแล้วอะ
แม่น
ก็อยากไปได้แล้วอะ
เราอยากไป
จักหน่อยข่อยไปบ่ได้นี่ ข่อยบ่ได้เห็นหยังเราเว้า เป็นความลาวได้
อันนั้นเขาเจ้ามาให้คนขี่ เห็นบ่ มาเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ นะ น้องข่อยก็ เออ เพิ่นแซ่บเลยเนาะ แต่บ่าวเวียดหมดเมนูก็มักอันนี้แซ่บกว่าหมู่
เช็ดปาก ข้าวผัด
ข้าวผัด เออ ลูกก็เช็ดลองดู เช็ดปากออก
ข่อยกินแต่ส้มตำ
เออ คือบ่กินอันนี้มันแซ่บเลยล่ะ ซิมมึงเบิ่ง เออ มันรสแซ่บเลย อันนั้นเขาเจ้าก็ คันแม่นเกิดว่าสาวมนต์พาข่อยขี่ ข่อยก็สิขี่ได้อ <laughs> มนต์เราย่าน <laughs> เออ คักขนาด อันนี้ซื้อมาเพราะมันยังเดียวพี่น้องบ่กล้าลงน้ำ ถามว่าทำไมไม่ลง กลัวเข้ ว่าซั่น <laughs> กลัวเข้ กลัวหลามมันว่า เว้ากับบ่ท่องดอกพี่น้องไอ้ กลัวเข้มันว่าซั่น เอาพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็สิลาไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า นะ กินลาไปก่อนครับ
บ๊ายบาย